เช่น ท่านสอนเรื่องทานในทานสูตร คุณต้องรู้จักการทำใจในใจ มนสิกโรติหรือว่ารู้จักการเป็นคำนามการทำใจในมนสิการ คุณต้องทำใจของตนเองจริงๆเป็นทำได้ว่า เวลาคุณทานคือคุณให้อะไรเข้าไป คุณอย่าให้ใจของคุณนี่ไป เกิดอะไรว่า เอาตัวเองตัวตนมีไปด้วย ฉันให้ ของฉันนะ จำไว้นะของฉันนะให้ อะไรเงี้ยมันมีตัวอาการของจิตที่มันต่อไปมันยังมี ให้ก็ให้ จบ มันไม่จบ มันยังมีไอ้หวัง ไอ้หวังไม่ตาย ไอ้หวังมันยังต่ออยู่เรียกว่าซาเปโค ซาเปโคมันยังต่อเชื่อมไปด้วยนี่แหละ มันละเอียดลึกซึ้งคุณต้องอ่านอาการอย่างชัดเลยต้องอ่านให้เก่งยิ่งกว่า อุทกดาบสนะ แค่ อาลานบทแม่นอนสู้อุทกดาบสไม่ได้ต้องเก่งกว่าอุทกดาบสอีกไม่ไปรู้แต่ตอนหลับตา ลืมตานี่แหละรู้ สัมผัสแต่ต้องจริงอ่านตัวนี้จริงด้วยมุทุภูตธาตุของตัวเองจิตที่คล่องแคล่วแววไวทั้งเวทนาสัญญาสังขาร ทำงานชัดมีสัญญากำหนดรู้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 ยังเก่งยังเก่งเก่งเก่งโอ้โหเป็นอภิสัญญา สัญญาที่ยิ่งที่เก่งเก่งเก่งกำหนดรู้เวทนาสังขารเวทนาสังขารเวทนาสังขารแยกมาเป็นเวทนา กว่าจะ สังขารให้เป็นอภิสังขารจากอภิสัญญาเนี่ยทำให้เกิดอภิสังขาร ก็ต้อง คือตัวเวทนา108แยกเคหสิตะแยกเนคขมะแล้วปฏิบัติเนคขมะให้เก่งให้เร็วให้ได้ทันทีเป็นอัตโนมัติทันทีเป็นอะไรอุเบกขาทันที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 แล้วก็จะมี status มันจะมี status ทั้ง status ที่เป็นสิ่งสั่งสม static ทั้ง status quo ทั้งตัวที่มันเป็นตัว พลังงานที่เป็น constant พลังงานที่จะ เที่ยง ตรงคงที่ตั้งมั่นสั่งสมลงสั่งสมลง ตั้งแต่ปัจจุบันเป็น status quo ลงเป็น static เป็น sustainable ตั้ง ใส่เข้าไปสั่งสมเราเป็นประสิทธิภาพความสามารถในการ ทั้งตัวตั้งและตัวใหม่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวใหม่เข้าไปเรื่อยๆ ผสมเข้าไปเรื่อยๆเพิ่มกำลังเพิ่มพลังของตัว ประสิทธิภาพของ ตัว static เนี่ยตัว ต้นทุนอัปปนาพยัปปนา เศษปเส แปลว่า เจตโสอภินิโรปนาเลื่อยเข้าไปเลยเป็นลำดับลำดับลำดับขึ้นเรื่อยๆเลย ด้วยกรรมกิริยาที่คุณทำ เป็นพลังงาน ที่ดีที่ถูกต้องเสริมทับทวีขึ้นเรื่อยๆๆๆเลย เพราะงั้นมันก็จะไม่หยุดในขณะที่เรามีกรรมกับมีเวลากรรมเวลาคุณยังไม่หยุด คุณ กรรม and time คุณไม่หยุดมันก็จะเป็นเรื่อยๆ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 มันก็จะมีเรื่อยๆและคุณก็ทำได้จริง ถูกต้องได้ดีสุด ยิ่งเป็นคุณสมบัติและคุณภาพที่วิเศษยิ่งสูงยิ่งลึกยิ่ง ยิ่งดียิ่งอ่ะ ยิ่งเป็นอภิ อภิอภิอภิ ยิ่ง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 ขึ้นไป เพราะงั้น คุณจะทำอย่างนี้ได้เนี่ย ที่ขยายความว่าคุณทำสั่งสมลงพวกนี้คือเป็นลักษณะของโลกุตตรธรรม เป็นธรรมะที่พระเจ้าท่านตรัสรู้แล้วเอามาให้คนศึกษาตาม ไม่ง่ายคัมภีราทุตสาทุรนุโพธาสันตาปณิตาอัตกาวจรานิปุนา บัณฑิตเวทนียา ยากคัมภีราลึกซึ้ง เห็นตามได้ยาก ทุตสา จะเห็นตามจะเข้าใจตามจะรู้ตามยาก ทุรนุโพธา จะถึงรู้แล้วทำได้โพธิ โพธิคือทั้งรู้และทำสำเร็จผล มีธรรมะสองแล้วก็ทำได้ ไม่ง่ายมันยาก นะ เพราะงั้นคัมภีราทุตสา ทุรนุโพธาสันตา สงบ สันตะแปลว่าความสงบ มันสงบชนิดพิเศษเลย สงบนี้มีมากคำว่าสงบ นะปัสสัทธิก็สงบสมถะก็สงบวิเวกก็สงบ อะไรก็อีกอาตมานึกไปทันตอนนี้สงบมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ นะ เพราะงั้นอันนี้เนี่ยมันก็เป็นความสงบที่สันตาสันติ สันตติ สงบชนิดที่จะเป็นผู้อยู่เหนือธาตุรู้ตัวนี้ว่า เราอยู่เหนือตัวนี้เราทำให้สงบ สงบคืออะไรทำได้ และจะต่อความสงบนี้สันตติหรือจะตัด ไม่ต่อ คุณเป็นอมตะบุคคล คุณมีอำนาจคุณเป็นประธานคนเป็นนาย ที่จะทำได้เลย เป็นของตน จิตวิญญาณจิต นิยามของตนเลย ทำได้อย่างแท้จริง นะเพราะฉะนั้นถ้าต่อก็จะต้องมีแต่ดีดีถ่ายเดียว ไม่มีชั่วเลยไม่มีไม่ดีเลย ไม่ดีไม่ทำสัพพปาปัสสะกระนัง ถ้าทำก็มีแต่กุศลสุปสัมปทา ไม่มีสิ่งที่ไม่ดี นะอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีกรรมกิริยาอีกต่อก็มีแต่ดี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 ไปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนไว้ นะ คำสอนพระพุทธเจ้าเอามาประกาศแล้ว ว่ามีกรรมมีวิบากและก็เป็นของตน เราก็เอามาเรียนรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติประพฤติ กรรมเป็นของของตน กรรมทายาท เราต้องเป็นผู้รับมรดกกรรมของตนทั้งหมด แบ่งใครไม่ได้ แบ่งใครไม่ได้ ไม่ระเหิดไม่ระเหยออกฤทธิ์ออกเดชไปจนกว่าจะปรินิพพานเป็นปริโยสาร เป็นทายาทคุณต้องรับมรดกกรรมของคุณแล้วมันก็ไม่มาทีเดียวหรอกมรดกกรรมมันก็มาเป็นจำนวนที่มีเหตุปัจจัยและขึ้นกับกรรมเวลาการเหตุปัจจัยทุกอย่าง ถ้าไม่มีคู่ ที่จะต้อง ร่วมเวรร่วมกรรมกัน คุณเกิดมาสมมติชาตินี้คุณเกิดมาไม่มีคู่จะร่วมเวรคุณจะทำกับใครอ่ะ ปรบมือข้างเดียว ไม่มีมันทำไม่ได้ไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรคุณก็เสียแรงของคุณไปเปล่าๆ คุณมีฉิ่งสองอัน คุณจะตีให้มันดัง ก็ได้ แต่คุณมีฉิ่งอันเดียวตีให้มันดัง มันจะปิ้งปิ้งให้คุณมา มีแต่วืดวืดวืด ปะทะกับลมมันเป็นฉิ่ง มันเป็นชืดมันจะชืด มันเป็นฉิ่ง คุณก็ตีกับลมมันก็ชืดชืดมันไม่ชิงชิงนะ มันก็ชืดชืดชืดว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 ืดอยู่อย่างนั้นนะ ข้างเดียวคุณใช่ไหม อธิบายให้มันเห็นจริงเห็นจังไงต้องยกตัวอย่างให้มันจะชัด
ครับ
เพราะฉะนั้น กรรมทายาโทของคุณเท่านั้น เป็นทายาทของกรรมไม่เกี่ยวกับใคร กรรมโยนิ กรรมจะพาคุณ เป็นคุณเกิดคุณไปคุณอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตัวกรรมโยนิคือสัจธรรมที่ไม่เหมือนกันกับพระเจ้า พระเจ้านี่ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่พาเกิดพาเป็นบันดลบันดาลสั่งการให้เป็นอย่างง้นให้เป็นอย่างนี้แต่ของพุทธนั้นกรรมโยนิกรรมเป็นตัวให้เราเป็นให้เราเกิดให้เรา ได้ให้เราอะไรก็แล้วแต่ให้เราเสียให้เราทุกข์ให้เราดีให้เราทุกข์ให้เราสุขให้เราเป็นยังไงก็แล้วแต่ เราเองกรรมโยนิเราเป็นคนทำทั้งที่เหตุปัจจัยอะไรต่างๆนานามันจะออกผลมาให้เราทั้งนั้น